วันนี้นะครับเรามา ที่จังหวัดนครราชสีมาครับอำเภอ พิมายนะครับ ที่นี่ คือไทรงามนะครับ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ ดูน่าค้นหาดูลึกลับมาก ครับ ที่นี่จะมีต้นไทรที่เยอะมาก แล้วก็ ดูแล้วลึกลับนะครับ แล้วเราจะ dolly กันทำไมครับเนี่ย แล้วก็ ที่นี่เนี่ย ผมว่ามันน่ามาถ่าย มันน่ามาลอง มันน่ามาค้นหา มันน่ามา ดูเป็นอย่างยิ่ง Amazing ครับ ตรงนี้เป็น ผมคิดว่ามันน่าจะ Amazing ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้ว เป็นรากต้นไทรที่พาดกันเรียงรายครับ แล้วก็ สุดลูกหูลูกตา แต่เราเดินผ่านไปหมดแล้วนะครับ สุดลูกหูลูกตา วันนี้เรามา test กล้องนะครับรุ่นใหม่ footage นี่อาจจะสั้นนิดนึงครับ คือ 1DX Mark II นะครับ